สวัสดีค่ะ น้องไหมทองทักทายหน่อยลูก สวัสดีค่ะ วันนี้ไหมทองจะไปกับคุณตาคุณยาย จะไปบ้านสวนค่ะ ไหมทองจะจะไปบ้านสวนนี่กับคุณตาคุณยายเนาะ วันนี้ไม่ไปกับแม่ปอยเนาะอีหลาเนาะ วันนี้น้องไหมทองไม่ไปกับแม่ปอย ก็ไหมทองจะไปกับตายายอ่ะ ไม่ไปกับแม่ปอยไม่ใช่เหรอวันนี้ นิ้ว ก็แม่ปอยไม่ให้ไปด้วยวันนี้อ่ะ วันนี้แม่ปอยไม่ให้ไปด้วยก็ต้องไปบ้านตาบ้านยายสิ ใช่ไหม อุ้ยหาวง่วงนอนตีอีหลาง่วงติลูก เอ้ยอีหลาง่วงนอน กลับถึงบ้านค่อยนอนเนาะ กลับไปถึงบ้านสวนค่อยนอนนะคะ ค่อยนอนนะคะ โอ้ยอย่าเออ ไป <laughs> ตอนนี้น้องไหมทองจะกลับบ้านกับคุณยายนะคะ กลับบ้านยาย กับยายกับตาเนาะอีหยาเนาะ น้องอีหลาเนาะ ไหมทอง ไหมทองจะไปวิ่งเล่นจิลิตจิลิตจิลิตที่บ้านสวนใช่ไหมคะ ไปวิ่งเล่นจิลิตจิลิตจิลิตที่บ้านสวนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะไปวิ่งเล่นจิลิตจิลิตจิลิต ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไหมทองก็ จะไปกับ ยายทีไปกับแม่ที ใช่ไหม ไปบ้านโน้นทีไปบ้านนี้ที น้องไหมทองคนหลายบ้านใช่ไหมอีหล่ะ อีหยาคนหลายบ้านเนาะ น้องไหมทองคนหลายบ้านจังเลย ไหมทองคนหลายบ้านจังเลย นี่กลับบ้านกับยายเนาะกลับบ้านกับยายนะคะ อืมอีหล่าง่วงมาลูกฮะ ง่วงนอน น้องไหมทองง่วงนอนไม่มีเหรอ
ไปเอาเขาก็มี
ฮะ
กลับมาจากฟังในเป่าเขา
คุณตาดูที่เขามองหน้ามองมองตาดูที่ตาละห้อย มองดูคุณตา เดี๋ยวกลับถึงบ้านก็ดิ้นดังดังดัง กลับถึงบ้านก็ดิ้นล่องล่องล่อง คุณตาอย่าพูด เอาเลยอยากได้อะไร ตอนนี้น้องไหมทองจะกลับบ้านกับคุณยายนะคะ บ้านกับคุณยายนะคะ อืมน้องไหมทองหิวไหมลูก ไหมทองหิวไหมไหมทองหิว ไหมทองจะกินอะไรคะวันนี้จะกินอะไรคะ อุ้ยไหมทองจะกินอะไรวันนี้ อยากคิดฮอดแม่ปอยปะลูก น้องไหมทองคิดถึงแม่ปอย คิดถึงแม่ปอย อืมคิดถึงแม่ปอยวะลูก อืมน้องไหมทองคิดถึงแม่ปอย แม่ปอยเขาไปเฮ็ดงานล่ะ แม่ปอยไปเฮ็ดงานแล้ว ไป ไปไป จะจะไปไหนลูก รอคุณตา รอคุณตาแป๊บรอคุณตาแป๊บ <laughs> อยากที่ไปหาตาเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะ ยายพาไหมทองมาเที่ยวที่ตลาดค่ะ คุณตากำลังไปซื้ออาหารให้นะคะ อยากกินตับมือนี่ นี่หลาจะกินปิ้งตับบ่ เดี๋ยวตาไปซื้ออาหารให้นะคะ เดี๋ยวคุณตาไปซื้อปิ้งตับให้น้องไหมทองนะคะ อืมวันนี้หนูจะกินปิ้งตับค่ะคุณยาย คุณยายวันนี้หนูจะกินปิ้งตับค่ะ หนูจะกินปิ้งตับนะคะ คุณยายวันนี้หนูจะกินปิ้งตับนะคะ ไหมทองจะกินปิ้งตับนะคะ นะคะนะคะ ไหมทองจะกินปิ้งตับนะคะนะคะนะคะ อืม รักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันรักไหมทองรักไหมทอง รักกันนะคะ รักกันนะคะ